นี่จ้ะ มื้ออื่นข่อยว่าก็สิเฮ็ดกิมจิกินเนาะจ้ะเด้อ ข่อยสิมาปรุงรสชาติแต่ไม่เหมือนของเกาหลี ข่อยปรุงรสชาติของข่อยเองเลยจ้ะ อันนี้กระเทียม จี๊ดจ๊าดหน่อยเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแอปเปิ้ล ใส่เข้าไป ส่วนตัวข้างล่างนะเป็นกระเทียมด้วยจ้ะเด้อ ส่วนตัวนี้จะเป็นขิง กิมจิอันนี้ข่อยเฮ็ดนี่รสชาติของข่อยเองเด้อ ข่อยไม่ได้ไปเฮ็ดตามเกาหลอกเกาหลีดอก ข่อยเฮ็ดตามปากข่อยที่ข่อยอยากกิน ข่อยสิเฮ็ดกิมจิ รสเผ็ดของเราเองเด้อเราจะใส่พริก ของเราเอง อันนี้พริก ลวกน้ำแล้วเด้อจ้ะต้มแล้วจ้ะ นะ เพิ่มความ เราก็ใส่น้ำปลาเข้าไปหน่อย ทีนี้ เราก็จะปั่น ส่วนข้าวเราจะใส่ทีหลังจ้ะ ตอนนี้จะเอาเข่าลงนะจ้ะ สูตรพริกกิมจิของข่อยบ่คือไทยบ้านเขาดอกจ้ะ ข่อยอยากกินแบบไหนข่อยก็เฮ็ดมันแบบนั้น ต้องไปลอกเลียนแบบใคร สอบแบบไหนเห็นมันแบบนั้น แล้วมันก็จะอร่อยถูกปากเราเองจ้ะ ต่อไป นี่จ้ะเรียบร้อย แต่ข่อยก็ยังมี พริก อีกตั้งหากแล้วจ้ะ จะใส่ให้เขามีสีสันสวยงาม แต่บอกได้เลยรับรอง สูตรนี้ไม่เหมือนใครหรอก กินแล้ว จี๊ดจ๊าดมาก อ๋อ มันก็แสบแต่สุด ขนาดว่าท่านเฮ็ดอีหยังเลย อร่อยจัง เรื่อยๆ โอเคนะจ้า หลังจากที่เฮาปั้นพริกเนาะ ที่จะทำกิมจิแล้วนะจ้าเด้อ ก็เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยบัดนี้เฮาติ เพราะว่า เราจะผสมแป้งเข้าไปอีกหน่อยเพราะว่าแป้งค่อยก็กวนไว้แล้ว อยากกินหวานเผ็ดๆจ้ะ น้ำตาลสองช้อนเลย มา ส่วนน้ำปลาด้วยจ้ะเด้อค่อยกะเอา โอเค ก็ ก็เอาประมาณว่า ผักเรามีเยอะแค่ไหน โอ้กลิ่นหอมจัง ตอนนี้ ก็จะผสมแป้งลงไปด้วยจ้ะ เพราะว่ารู้สึกว่า เอาข้าวสุกเราไปปั่นเนาะ มันน้อยเกินไป นะเราก็จะ ใส่แป้ง ใส่แป้งลงไปด้วยจ้ะ แป้งค่อยกวนมาเด้อ เร่งให้ความเปรี้ยวเพราะว่าตอนนี้ อากาศมันหนาวแล้วเนาะ ไม่งั้นกิมจิ เราจะเราจะไม่เปรี้ยวจ้ะ โคเลมันเข้ากันนะจ๊ะเด้อ ทุกอย่างในพริกนี่เด้อ เป็นพริกของไทยทั้งนั้นเลย ไม่ใช้พริกเกาหลีเคยเห็นก็พริกเกาหลีเลยจ้ะ มันบ่เผ็ดสมใจ อยากของเรา ต้องการเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดแซ่บๆเปรี้ยวๆ เอาไว้มา แกงใส่ กระดูกหมูอ่อนก็ได้จ้ะ สีคนเล่ ให้มันเข้ากันด้วยจ้ะ แป้งกับพริกทุกอย่างคนเล่เข้ากันหมดเลยจ้ะ สิ่งแรกว่าที่เห็นไปปั่นเด้อก็จะมี เอ่อ กระเทียม หอมหัวใหญ่ ขิง แต่ผลไม้นี่นะที่เห็นนวลๆเนี่ยผลไม้ ใส่แอปเปิลเยอะหน่อย เพราะต้องการความหวานกับแอปเปิลความเปรี้ยวของแอปเปิลผสมกับแป้ง กับแป้งนี่เนาะมันจะได้เปรี้ยวเร็วจ้ะ นี่จ้ะ ค่อยสิซิมมันก่อน ว่ารสชาติได้ขนาดไหน สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดจ้ะมา เราก็จะมาดูผักนะจ้ะว่าข่อยใส่ผักอีกอย่างเนี่ยมา อันนี้ยกออกไปก่อน มา ตอนนี้เห็นผักหรือยัง ข่อยใส่ผักเยอะนะจ้ะเด้อ ส่วนผักกาดขาวนี่เราก็ไปดองเกลือไว้แล้วเราก็มาปั้นแล้วก็หั่นเพราะว่าเฮาสิบ่ดองเป็น เป็นเอ่อต้นนะจ๊ะเด้อก็มีต้นหอม มีแครอทแครอท ส่วนตัวนี้ก็ หัวไชเท้าจะเป็นหัวไชเท้า แล้วก็เราก็จะใส่พริกหวานลงไปหน่อย เพราะ สูตรข่อยสไตล์ข่อย ข่อยอยากกินแบบใดข่อยเค็ดมันแบบนั้น และนี่ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่จ้ะ นิดๆหน่อยๆ ส่วนข้างล่างสุดนี่ ข่อยใส่ผักกาดหินไปน้ำเด้อจ้ะเด้อ รสชาติจะได้หอม เพราะว่าที่เฮ็ดกิมจิแบบนี้เพราะหยัง อาศัยว่าเอามาต้ม เอ่อ กระดูกหมูได้ หรือว่า เอามาผัดก็ได้ถือว่าสิเฮ็ดเฉพาะผักกาด ขาวอย่างเดียวก็ได้จ้ะ แต่ข่อยมีผักเยอะก็ใส่ใส่เข้าไปไม่ผิดกฎหมาย ทุกอย่างโอเค สุดยอด นะตอนนี้เราก็จะ มาผสม ทุกอย่างให้เข้ากันแล้วคลุกเคล้าเข้ากันจ้ะ มาขั้นตอนนี้เราก็จะมาใส่ พริกนะจ๊ะเด้อ ขั้นตอนนี้ เป็นพริก ของประเทศไทยล้วนๆนะจ๊ะเด้อ ไม่มีเกาหลี เพราะว่าข่อยเคยเฮ็ดอยู่ของเกาหลี มันไม่เผ็ด มันไม่สะใจ ใช้ของไทยล้วนๆ ทุกอย่างก็ จะคลุกเคล้านะ ผสมให้เข้ากัน ให้หมด ทุกขั้นตอนเลยจ้ะ เพราะว่า ผักเขียวๆนี่หมายถึงแบบเป็นผักกาดหินนะจ๊ะเด้อ เราก็จะใส่มันเข้ามันไปด้วย นี่ก็เป็นหัวไชเท้า ข่อยเฮ็ดเอ่อของพวกนี้ข่อยบ่ได้เฮ็ดคือไทบ้านเด้ พริกเหลือไม่มีปัญหาจ้ะ เราจะเอาไปเคี่ยว เคี่ยวเสร็จเราก็จะมาทำโกสุจังได้ พอบ่ใส่พริกเกาหลีว่าหยังจ้ะ มันไม่เผ็ด ต้องการกิมจิแบบ รสชาติเผ็ดที่สุด ถูกปากคนไทย ถูกปากข่อยเองนี่แหละ โอเคจ้าเป็นไงกิมจิสไตล์ของข่อยเองนะจ้ะเด้อ ข่อยก็สิเอาไว้ในอุ่นอุณหภูมิห้องก่อนนะจ้ะเด้อ สักคืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ถึงจะมาบรรจุ ใส่กล่องเราก็จะปิด ไว้คืนหนึ่งจ้ะ พรุ่งนี้ ถึงจะมาบรรจุจ้ะ แค่นี้ก็เลิศแล้ว